บทนำทำความรู้จักกับโฉมขีปนาวุธ kn-24 kn-24 เรียกโดยสหรัฐว่า kn-24 และชื่ออย่างเป็นทางการของเกาหลีเหนือคือวอซอง 11B ฮวซอง41 นา เป็นขีปนาวุธระยะสั้นแบบสเต็ปเดี่ยวใช้เชื้อเพลิงแข็งถูกพัฒนาโดยเกาหลีเหนือในช่วงปลายทศวรรษ 2010 เพื่อให้เป็นระบบยิงสนับสนุนทางยุทธศาสตร์ที่มีความคล่องตัวและแม่นยำกว่าแบบเดิมๆของภูมิภาค ประวัติการเปิดตัวและการทดสอบ ขีปนาวุธรุ่นนี้ปรากฏสาธารณะครั้งแรกในการทดสอบเมื่อเดือนสิงหาคม 2019 และมีการทดสอบหลายครั้งนับแต่นั้นทั้งการยิงทดสอบที่แสดงเส้นทางการบินแบบ Depress หรือเส้นทางบินกดต่ำเพื่อรักษาการควบคุมด้วยครีบและลดเวลาบินในการทดสอบต่างๆ มีการรายงานช่วงบินที่แตกต่างกันตั้งแต่ประมาณ 200 410 กิโลเมตร ตามรูปแบบการยิงและมุมพวยพุ่ง ลักษณะทางด้านเทคนิค สรุปแบบง่าย เชื้อเพลิง แข็งเปิดบูช่วยให้เตรียมยิงได้เร็วและเคลื่อนย้ายง่าย โครงสร้าง สเตจเดียวพร้อมครีบติดตั้งด้านท้ายเพื่อควบคุมแรงยกและการเลี้ยวในชั้นบรรยากาศ ระยะความเร็ว การทดสอบบ่งชี้ช่วงประมาณ 200-400 กว่ากิโลเมตร และความเร็วเข้าสู่ระดับหลายมาก เหมาะขึ้นกับการยิง นำทาง ระบบนำทางด้วย INS Inertial Navigation System และมีข้อสังเกตว่าบางครั้งอาจอัปเดตด้วยข้อมูลดาวเทียมหรือข้อมูลนำทางภายนอกเพื่อเพิ่มความแม่นยำ แพลตฟอร์มยิง สามารถติดตั้งบนแท่นลากหรือรถบรรทุกเทลทำให้เคลื่อนย้ายและซ่อนยากขึ้นสำหรับฝ่ายตรงข้าม บทบาทยุทธศาสตร์ ทำไมเกาหลีเหนือถึงพัฒนามัน kn-24 ถูกมองว่าเติมช่องว่างระหว่างระบบยิงสั้นแบบเดิมกับระบบที่มีความแม่นยำสูงเช่นทำหน้าที่คล้าย ATACMS ของสหรัฐ คือยิงสนับสนุนระดับสนามรบหรือโจมตีเป้าหมายสำคัญในระยะใกล้ปานกลางโดยใช้ความคล่องตัวและความเร็วเป็นข้อได้เปรียบ อีกทั้งการใช้เชื้อเพลิงแข็งยังช่วยลดเวลาการเตรียมยิงเมื่อต้องตอบโต้ฉับพลัน ความแม่นยำและการปรับปรุงล่าสุด นักวิเคราะห์พบว่า kn-24 ถูกออกแบบให้บินแบบเส้นทางผสม Variable Ballistic Trajectory บินต่ำในชั้นบรรยากาศเพื่อใช้ครีบควบคุมทำให้สามารถลดความสูงของวิถีและเพิ่มความแม่นยำโดยรวมได้ในบางการยิงข้อมูลจากการวิเคราะห์การยิงและการใช้งานในสนามรบแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีการนำทางของขีปนาวุธจากเกาหลีเหนือมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วในช่วงหลังและโอกาสที่ความแม่นยำจะดีขึ้นเมื่อมีการอัปเกรดระบบนำทางหรือการประยุกต์ใช้ข้อมูลนำเป้าจากภายนอก การใช้งานจริงและข้อถกเถียงระหว่างประเทศ ในช่วงปีหลังๆ มีรายงานว่าขีปนาวุธในตระกูลที่คล้ายกันของเกาหลีเหนือถูกส่งออกหรือปรากฏในการสู้รบในพื้นที่อื่นๆ ซึ่งนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการละเมิดมาตรการระหว่างประเทศและความเสี่ยงต่อพลเรือน การใช้ขีปนาวุธเหล่านี้ในสมรภูมิจริงยังเป็นหัวข้อที่นักวิเคราะห์ติดตามอย่างใกล้ชิด เพราะการใช้งานจริงจะเผยให้เห็นทั้งด้านสมรรถนะและผลกระทบเชิงมนุษยธรรมการเมือง หมายเหตุ รายงานเรื่องการใช้ขีปนาวุธบางรุ่นในสงครามยูเครนได้รับการตรวจสอบและถกเถียงจากหลายฝ่าย ข้อจำกัดและคำเตือนทางเทคนิค แม้ kn-24 จะมีจุดเด่นด้านความคล่องตัวและการเตรียมยิงเร็วแต่ขีปนาวุธยังมีข้อจำกัดเช่นความแม่นยำที่ขึ้นกับระบบนำทางเสริมคุณภาพการผลิตจำนวนมาก Mass Production และการบำรุงรักษาที่อาจแตกต่างกันนอกจากนี้การยิงในลักษณะ trajectory กดต่ำทำให้เสี่ยงต่อการถูกต่อต้านด้วยระบบอากาศสูง ระบบป้องกันขีปนาวุธที่ทันสมัยหากฝ่ายตรงข้ามมีระบบตรวจจับและยิงทำลายที่มีประสิทธิภาพ ผลกระทบต่อภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาค การพัฒนาขีปนาวุธประเภทนี้เพิ่มแรงกดดันทางยุทธศาสตร์ต่อเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและพันธมิตรเช่นสหรัฐ เพราะมันเปลี่ยนสมดุลความเสี่ยงในระดับภูมิภาคทำให้การตอบโต้แบบรวมพลและการวางแผนนโยบายความมั่นคงต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้ของการยิงแบบฉับพลันและการโจมตีเป้าหมายที่มีความสำคัญทางทหารหรือพลเรือนการพัฒนาและทดสอบอย่างต่อเนื่องยังเป็นสัญญาณว่ากระบวนการวิศวกรรมของเกาหลีเหนือมีการก้าวหน้าซึ่งยิ่งทำให้ปฏิสัมพันธ์ระหว่างประเทศซับซ้อนขึ้น ข้อคิดปิดท้ายมองในมุมความเป็นมนุษย์และความมั่นคง kn-24 เป็นตัวอย่างของการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารที่รวดเร็วและเปลี่ยนสภาพแวดล้อมทางความมั่นคงแต่เบื้องหลังความสามารถทางเทคนิคคือคำถามเชิงนโยบายและมนุษยธรรมการมีหรือพัฒนาขีปนาวุธเพิ่มขึ้นย่อมเพิ่มความเสี่ยงต่อการก่อให้เกิดความสูญเสียของพลเรือนและความไม่แน่นอนในภูมิภาคสถานการณ์นี้เรียกร้องให้ชาติต่างๆร่วมกันหาหนทางลดความตึงเครียดผ่านการทูตความโปร่งใส where possible และกรอบการจัดการความเสี่ยงระหว่างประเทศ อ้างอิงเพื่ออ่านต่อ สั้นๆสำหรับผู้ชมที่สนใจรายละเอียดเชิงเทคนิคและการวิเคราะห์เพิ่มเติมแหล่งข้อมูลที่นักวิเคราะห์มักอ้างถึงได้แก่งานวิเคราะห์จากสถาบันวิจัยด้านความมั่นคงโพสต์วิเคราะห์เชิงวิชาการและสื่อข่าวระหว่างประเทศที่รายงานการทดสอบและการใช้ขีปนาวุธในภาคสนามแหล่งข้อมูลที่ใช้สำหรับสคริปต์นี้รวมถึงบทสรุปเชิงสารานุกรมและรายงานข่าวระหว่างประเทศ